โลโก้ ห้า ดับเบิลยู สอง เอช เทคนิคการออกแบบโลโก้โดยฝึกตั้งคำถาม ห้า ดับเบิลยู สอง เอช มีประโยชน์มากนะครับในการฝึกฝนการออกแบบตราสัญลักษณ์ หรือว่าโลโก้ ผมอาจารย์กบนะครับ ถ้าสนใจก็ติดตามรับชมนะครับ กล่าวถึงภาพรวมของการออกแบบโลโก้ก่อนนะครับ โดยเริ่มต้นจากขั้นตอนที่หนึ่งคือการศึกษาข้อมูล จากนั้นข้อที่สองคือนำข้อมูลมาเขียนในรูปแบบของ Mind map โดยอาศัยหลัก ห้า ดับเบิลยู สอง เอช แล้วเราจะได้เรื่องเล่าหรือว่าคำที่สำคัญ ขั้นที่สาม ศึกษาตัวอย่างโลโก้ต่างๆ ที่มีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ แล้วขั้นที่สี่ก็เริ่มสรุปแนวคิด สรุปคำสำคัญที่เราจะเล่าเรื่องของเรานะครับในโลโก้ ขั้นที่ห้าจึงลงมือสเก็ต สำหรับหมายเหตุก็คือว่าในขั้นตอนการทำ Mind map การศึกษาตัวอย่างโลโก้ การสรุปแนวคิดหรือคำสำคัญเนี่ย เมื่อทำบ่อยๆ เราไม่จำเป็นจะต้องเรียงลำดับนะครับ คำถาม ห้า ดับเบิลยู สอง เอช จะประกอบด้วยใครทำอะไร เมื่อไหร่ ที่ไหน ทำไม อย่างไร แล้วก็เท่าไหร่ ซึ่งในการฝึกค้นคว้า แนะนำว่าให้น้ำหนักความสำคัญเท่าๆกันก่อนนะครับ ในการแสวงหาข้อมูลประกอบการออกแบบเบื้องต้น การฝึกตั้งคำถาม ค้นคว้าหาคำตอบ จากแหล่งข้อมูลที่หลากหลาย มีความสำคัญในกระบวนการออกแบบมากนะครับ เพราะจะทำให้งานออกแบบของเรามีความแตกต่าง มีความคิดสร้างสรรค์ สามารถที่จะสร้างเอกลักษณ์หรือว่าลักษณะเฉพาะของโลโก้ของเราได้นะครับ แหล่งข้อมูลอาจจะเป็นที่มาของคำถามมากมาย เชื่อมโยงไปสู่อีกแหล่งข้อมูลหนึ่ง ดังนั้นเราควรฝึกตั้งคำถาม แล้วก็รีบค้นคว้าข้อมูลเลยนะครับ แล้วเราก็จะพบคำตอบ ซึ่งใช้ในการออกแบบโลโก้ต่อไปครับ จากภาพนะครับเป็นภาพตัวอย่าง การใช้ ห้าดับเบิลยู สอง เอช ผสมผสานกับการเขียนในลักษณะ Mind map นำเสนอด้วยรูปภาพ ซึ่งสามารถประยุกต์ใช้ผสมผสานกับการเขียนตัวอักษรได้นะครับ ปลายทางของคำตอบเนี่ย เราจะพบน้ำหนักของข้อมูลที่น่าสนใจและมีความสำคัญ ดังเช่นในภาพนะครับ ข้อมูลออกแบบโลโก้ที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวครอบครัวในวันหยุดเนี่ย ผมให้ความสำคัญไปที่ใคร ทำอะไรแล้วก็ที่ไหนนะมากกว่าแหล่งข้อมูลอื่น ซึ่งสิ่งที่กำลังพูดถึงอยู่นี้ก็คือเรากำลังกำหนดพระเอกพระรอง หรือว่าตัวประกอบ องค์ประกอบเสริม เพื่อเป็นเรื่องราวนำไปสเก็ตต่อไปนะครับคำถามแรกเลยนะครับ ใคร ใครเป็นผู้ก่อตั้ง ใครเป็นผู้ริเริ่ม ใครเป็นเจ้าของสูตร อาจจะเป็นบุคคลในตำนาน หรือว่าคนที่มีอยู่จริง อาจจะเป็นอวตารที่สมมุติขึ้นนะครับ คนอาจจะเป็นคนคนเดียว เป็นครอบครัว หรืออาจจะหมายถึงการแบ่งระดับชุมชน ระดับท้องถิ่น ระดับจังหวัด ประเทศ หรือนานาชาติก็ได้นะครับ ทำอะไร ความหมายของคำคำนี้ในการใช้ในการศึกษาข้อมูล ก็คือการศึกษาเป้าหมาย ศึกษาพันธกิจ หรือว่าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง อาจจะหมายถึงอาชีพต่างๆ เขาทำอะไรบ้าง หัตถกรรม งานทำมือ หรืออาจจะเป็นกิจการซื้อ ซ่อม ส่ง ขาย เราจะนึกเป็นภาพออกใช่ไหมครับ บางกิจกรรมอาจจะหมายถึงการประสานงาน บางอย่างอาจจะเป็นการสร้างสรรค์ รณรงค์ หรือความเชื่อ เมื่อไหร่สามารถที่จะแสดงออก โดยการใช้รูปนาฬิกา ตัวเลข อาจจะหมายถึงปีพุทธศักราช หรือปีคศภาพต่างๆที่นำมายกตัวอย่างนี้ คำว่าช่วงเวลาเนี่ยอาจจะได้มาจากฤดูกาล เช่น ฤดูฝน หรือฤดูหนาว หรืออาจจะเป็นในลักษณะปลายฝนต้นหนาวนะครับ ซึ่งรูปภาพจะสื่อความหมายถึงฤดูกาลได้เช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนี้แล้วคำว่าเมื่อไหร่เนี่ยอาจจะหมายถึงอารมณ์ความรู้สึกก็ได้นะครับ ดีใจ เศร้า หรือว่าสงบเป็นต้น คำว่าที่ไหน ที่ไหนอาจจะหมายถึงหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ จังหวัด อาจจะหมายถึงลักษณะของอาคารซึ่งเป็นเอกลักษณ์ สิ่งก่อสร้างที่มนุษย์สร้างขึ้น นอกจากนี้แล้วก็อาจจะหมายถึงสถานที่ตามธรรมชาติ เช่น รูปภูเขา รูปลำน้ำ นอกจากนี้แล้วอาจจะหมายถึงสิ่งที่เราสมมุติขึ้นในฝันหรือในจินตนาการอีกมากมายครับ คำว่าทำทำไม คำว่าทำทำไมเนี่ย เมื่อเราตั้งคำถามแล้ว เราอาจจะได้คำตอบยกตัวอย่างดังในภาพนะครับ ภาพบนสุดก็จะเป็นเรื่องของความสดชื่น ความเป็นธรรมชาติของทิวเขา แต่บางทีก็อาจจะหมายถึงการไปแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นที่ที่นิยม เป็นสิ่งใหม่ที่เราไม่เคยไป เป็นต้น ในภาพตอนล่างอาจจะสื่อสารถึงทำไปเพราะความสนุกสนาน ความเฮฮา ความรื่นเริง หรืออาจจะหมายถึงความสงบ ความเยือกเย็นก็เป็นไปได้นะครับ นี่คือความหมายของคำว่าทำไม อย่างไร คำว่าอย่างไร หรือ how ในการออกแบบโลโก้นะครับ อาจจะหมายถึงการทำด้วยมีกำลังใจโดยใช้พละกำลัง บางครั้งก็อาจจะหมายถึงทำด้วยความเชี่ยวชาญ หรือใส่เทคโนโลยีนวัตกรรมลงไป อาจจะหมายถึงการใส่ใจในธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วยก็ได้นะครับ บางอย่างนะครับก็อาจจะหมายถึงทำด้วยความรัก ทำด้วยความสุข ความสามัคคี บางองค์กรนะครับ เขาก็ทำงานด้วยความมุ่งมั่น พัฒนา ยั่งยืน หรือมุ่งไปสู่ความเป็นสากล ต่างๆ นานานะครับ ในเรื่องของคำว่าทำอย่างไร How much เท่าไหร่ How much เท่าไหร่เนี่ย อันนี้เป็นข้อสุดท้ายที่จะแนะนำในการค้นคว้าข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับ ห้า ดับเบิลยู สอง เอช คำว่าเท่าไหร่เนี่ย มันจะหมายถึงคุณค่าทางด้านราคา หรือคุณค่าทางจิตใจก็เป็นไปได้ เรามักจะใช้คุณค่าทางด้านราคาเนี่ยมาวางตำแหน่งของสินค้าเพื่อออกแบบตัวโลโก้เนี่ยให้สอดคล้องกับเป้าหมายหรือความต้องการของฐานลูกค้าหรือกลุ่มลูกค้านะครับ คุณค่าทางจิตใจก็มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนะครับ เช่น คุณค่าในด้าน ความเชื่อมั่น ความมั่นใจ ความสุข ความสงบ กำไรขาดทุนนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ควบคู่กับคุณค่าทางด้านราคานะครับ ฉะนั้นคำว่า how much เนี่ยจะมีอยู่สองแนวคิดที่เกี่ยวข้องนะครับ ดังภาพเนี่ยรูปเหรียญก็หมายถึงเงินตรา แต่ในขณะเดียวกันชิงช้าสองอันเนี่ยก็มีคุณค่าทางจิตใจ หรือแม้แต่กระทั่ง ภาพกลุ่มคนครอบครัวที่ไปเช็คอินถ่ายรูปสถานที่ท่องเที่ยว ก็เป็นเรื่องของความสุข ฉะนั้นคำว่า how much เนี่ยเท่าไหร่นะครับ ตอบได้ด้วยมูลค่าหรือคุณค่าก็ได้เช่นเดียวกัน จากภาพนะครับจะเห็นได้ว่าเมื่อเราค้นคว้าข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นข้อความ ภาพหรือวิดีโอเนี่ยให้ครบทุกอย่างแล้วก็แสดงว่าเราได้สำรวจ ศึกษา แล้วก็ได้วิเคราะห์ ขนาดของภาพก็อาจจะหมายถึงความสำคัญที่เราโฟกัส อย่างเทคนิคที่ผมใช้เนี่ยผมจะใช้ในเรื่องของขนาดของภาพ ซึ่งขนาดที่ใหญ่ก็อาจจะหมายถึง เน้นว่าโลโก้เนี่ยต้องสื่อสารตรงนี้ออกมาให้ชัดที่สุด ขนาดของภาพที่เล็กสุด ก็อาจจะถูกลดทอนไม่นำมาใช้เลยก็เป็นได้ เพราะว่าในการออกแบบตัวโลโก้เนี่ยนะครับ บางโลโก้เนี่ยก็สามารถเล่าเรื่องราวได้หลายอย่าง บางโลโก้เนี่ยเราเลือกเฉพาะสิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นพระเอกกับนางเอกนะครับ เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยนอกจากจะรับรู้ด้วยสายตาแล้ว ประสบการณ์การใช้ชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยบางครั้งเขาเห็นโลโก้เราเนี่ยเขาก็มีจินตนาการต่อได้ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องนำทั้งหมดไปใส่ในโลโก้นะครับ ซึ่งเมื่อฝึกทำบ่อยๆ เราก็จะรู้เองว่าเราจะหยิบจะผสมผสานอย่างไร ให้มีเอกลักษณ์ ให้มีความแตกต่าง โดยเฉพาะในเชิงของความคิด หรือว่าแนวคิด หรือว่าคอนเซ็ปต์นะครับ ฉะนั้นวิธีการคิดเนี่ยมันจะอยู่ในหัวของเราก่อน พอเราคิดได้แตกต่าง step ต่อไปก็จะเป็นการทำภาพร่าง หรือว่าสเก็ตให้องค์ประกอบมีความสวยงาม แปลกใหม่ หรือว่าลงตัว สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็เป็นการนำเสนอ ในเรื่องของความคิด ที่ได้จากหลัก ห้า ดับเบิลยู สอง เอช นะครับ จบการเสนอแล้วครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ